พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งการดำนาแข่งกัน ผู้ละไฮ่ ระหว่างลูกชายหล่ามูลขอน ลูกชายหล่ามูลขอนดำไฮ่นี่ เบิ่งพี่น้อง มาลุ้นกัน มื้อนี้เรามาลุ้นกัน ผู้ใดสิแล้วก่อนกัน ชายหล่ามูลขอนดำอยู่ไฮ่นี่เด้อพี่น้อง หมวกขึ้นมา ไฮ่นี่เป็นของลูกสาวหลามูลแขน เฮามาลุ้นกันมื้อนี้ ว่าผู้ใดสิแล้วก่อนกัน ระหว่างลูกสาวหลามูลแขนกับลูกชายหลามูลขอน ผู้ใดสิดำนาแล้วก่อนกัน มื้อนี้เป็นการดำนาแข่งกันพี่น้อง แข่งกันผู้ละไฮ่ ไผสิแล้วก่อนกัน
เย้หมดแล้ว
พุ่นน่ะ ขี้ฟ้าก็มาบัง บังแดดให้ลูกสาวหลามูลแขนแล้วพี่น้อง เอาสู้ๆลูกสู้ๆ ขี้ฟ้าก็เป็นกำลังใจซอยแล้ว ปีนี้ว่าสิให้ได้ไร่ละสามตันว่าซั่นว่า ลูกสาวหลาค่ะว่าได้ไร่ละสามตัน หน้าอันทุ่งนี้สามไร่ สิได้สามตันว่าซั่นว่า ถ้ารุ่น ถ้ารุ่นนำกันพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ พุ่นละจนฮอดเกี่ยวฮอดเขาขึ้นเล้าพุ่นละ ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ มื้อนี้อั่น มื้อวานแดดเผาคักมื้อวาน มื้อนี้ก็เลยว่าสุก สุกแท้ๆล่ะลูกมื้อนี้ สุกแท้ๆมื้ออื่นจั่งสิแม่นเสาร์ว่าซั่น มื้อวาน มื้อวานเผา มื้อนี้สุก มื้ออื่นก็เสาร์ ถ้ารุ่นพี่น้อง ถ้ารุ่นไผสิแล้วก่อนกันระวัง ดำนาผู้ละไฮ่แข่งกันมื้อนี้ พู้น ลูกชายหลามูลขอนกับ สาวอยู่ไวไวอยู่ ติดตามรุ่นต่อไปเด้อพี่น้อง ว่าไผสิแล้วก่อนกัน